นี่คือนวัตกรรมทางความคิดนะครับ ต่อมาระบบอัจฉริยะ นะครับ ระบบอัจฉริยะ เอ๊ะ อะไรอัจฉริยะบ้าง นะครับ ณ ตอนนี้เพลง YouTube คุณก็อัจฉริยะ มันโคตรอัจฉริยะเลย นะครับ มันโคตรอัจฉริยะเลย ฟีดไอ้ที่เราเป็นพฤติกรรมการดูขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นผมชอบดู ซอทำกับข้าว นะครับ เขามีอันใหม่มาปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมา หรือไม่อย่างนั้นคุณลองเช็คดูเมนูใน YouTube คุณณวันนี้ครับ จู่ๆมันก็สร้างไอคอน ไอคอน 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 ขึ้นมาให้เราเลือกว่า ตอนนี้คุณอยากจะดูหมวดหมู่อะไร เช่น ดูหมวดหมู่หมอลำ ดูหมวดหมู่การศึกษา ดูหมวดหมู่โควิด ดูหมวดหมู่การ์ตูน ดูหมวดหมู่ รถไฟบ๊อบ มันสร้าง เมนูมาให้เราเลือกเลยนะครับ เพราะมันสังเกตพฤติกรรมที่เราใช้ เห็นไหม นี่คือความฉลาด ร้านค้าออนไลน์เหมือนกันอย่าง Lazada Shopee อะไรต่างๆนานา ผมไปค้นหาปลั๊กไฟ ผมก็ยังไม่ซื้อ นะครับ ผมเข้าเว็บไซต์ทั่วไปที่มันสามารถแทรก การค้นหาปลั๊กไฟผมได้ มันก็ฟีดข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆ เป็นไงล่ะคุณ ถูกล่วง รู้ว่าคุณต้องการอะไร จากไหนล่ะ จากระบบอัจฉริยะของเว็บไซต์ นะครับ ระบบบ้านอัจฉริยะก็มีนะครับ ระบบบ้านอัจฉริยะก็มี ตอนนี้ระบบอัจฉริยะมีแม้กระทั่งการเดินทาง สุขภาพ พลังงาน ภาคการเกษตร ระบบตรวจวัดอุณหภูมิ สปริงเกอร์อัตโนมัติ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ภาคการผลิตสินค้าในโรงงานก็มี robot เข้ามานะครับ การแข่งขันด้วยข้อมูล นะครับ การแข่งขันด้วยข้อมูลก็บอกว่าใครมีข้อมูลเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะศึกษาพฤติกรรมของคนได้เยอะเช่นเดียวกัน อย่างเช่นในเรื่องของ Big Data นะครับ ณ วันนี้ทำไมมีแต่คนพูด Big Data Big Data Big Data นะครับ ก็ไม่รู้แหละ พูดไปดูฉลาดดี นะครับ ไม่ฟังก็เอาโพเดียมทุ่ม ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าพูดไปฉลาดก็พูด แต่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราจะใช้ Big Data เพื่อประโยชน์อะไร เมื่อกี้ผมพูดว่าจะใช้ Big Data เพื่อพยากรณ์ว่าระดับการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่ชุมชนที่คุณอยู่จะมีระดับมากน้อยแค่ไหน จะกำหนดให้เป็นพื้นที่สีแดง สีเขียว สีเหลือง อย่าไปเชื่อไอ้เพิ่มขึ้น 5,000 6,000 คน วันพรุ่งนี้ไม่เพิ่มเลยก็ได้ครับ เชื่อไหมครับ วันพรุ่งนี้ไม่เพิ่มเลยก็ได้ จังหวัดไหนเพิ่มเยอะ ก็อย่ารายงานมาหมด เอาซ่อนไว้ใต้โต๊ะใครก็ไม่รู้ ก็ได้ อย่าไปเชื่อมัน ถ้ารัฐบาลบอกว่าอย่ารายงานเกิน 10,000 นะ ฉันรับไม่ได้ ก็ได้แค่ประมาณ 9,300 พรุ่งนี้ไม่ต้องตรวจ เพิ่มขึ้น0คน เห็นไหมล่ะ มีใครจู่ๆว่าอาจารย์หนูซื้อไอ้เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดมาเรียบร้อยแล้ว พอตรวจปุ๊บ หนูก็วิ่งไปศูนย์โควิดจังหวัดว่าฉันติดโรคโควิด มีไหมล่ะ มันก็ไม่มี พรุ่งนี้ไม่ต้องตรวจเลย เป็น0คน เห็นไหม เป็นไปได้ไหมล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือลักษณะของข้อมูล ถ้าไม่นะครับ ถ้าเราไม่ใช้การแข่งขันจากข้อได้เปรียบของข้อมูล หรือเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ เช่น เอาความหนาแน่นของประชากร เอาการกระจายของประชากร เอาคนมาหารกับพื้นที่ที่อยู่นะครับ มันก็ไม่แพร่เชื้อโควิดหรอกนะครับ อย่างคนที่อยู่ในโรงงานก็อยู่ในโรงงานเดียวกันนะครับ คนมันเยอะ แล้วก็หายใจเอาออกซิเจน เอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปนเชื้อโควิดออกมา แล้วก็เชื้อโควิดก็หนาแน่น หนาแน่น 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 แมสคุณมันก็กันไม่ได้ ดังนั้นไอ้พวกที่กระจุกกระจุกกันอยู่นะครับ ถ้าให้มันอยู่กระจายกันก็ไม่ได้แพร่ขนาดนั้นนะครับ พื้นที่ที่มีคนเยอะๆเท่านั้นแหละนะครับ ที่มันมีความหนาแน่นของเชื้อโรคนะครับ แล้วมันก็จะมีปริมาณมากๆ ดังนั้นใครฉีดวัคซีนยี่ห้อกอไก่เข้าไปนะครับ ถ้าปอดเรารับเชื้อปริมาณมากกว่าภูมิที่เราสามารถสร้างให้ตัวเองได้ ตายเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องคิดว่าตัวเองฉีดแล้วจะไม่ตายนะครับ ฉีดแล้วก็ตายไม่มีทางหรอก ปอดคนนั้นมันไม่ใช่ปอดโรบอทนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มาพูดความจริงนะครับ กับประชาชนไม่ต้องทำให้เขาตกใจกลัวนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของการแพร่ระบาด การแพร่ระบาดมันเป็นข้อดีไหมล่ะ พูดกันตรงๆว่าการแพร่ระบาดของภัยไซเบอร์มันเป็นข้อดีไหมไม่ดี มันเป็นความอะไรครับ มันเป็นการใช้ประโยชน์จากคนคนหนึ่งในช่องโหว่ของดิจิทัลนะครับ เช่นคุณเปิดบลูทูธในสถานที่มัน public นะครับ เขาก็สามารถคนที่สามารถเจาะ เขาก็สามารถเจาะเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็ลักขโมยข้อมูลคุณออกมาได้ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นมันอาจจะเกิดการก่อกวน การก่อกวนยกตัวอย่างเช่นการก่อกวนด้วยข้อความสั้นๆเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น Fake News อย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าภัยไซเบอร์นะครับ อันที่สอง การเจาะเข้าไปยังข้อมูล แล้วก็ขโมยข้อมูลไปใช้ประโยชน์ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นภัยไซเบอร์ หรือภัยที่ร้ายแรงมากๆ อย่างเช่น เข้าไปขโมยฐานข้อมูลได้ แล้วก็เอาไปเรียกค่าไถ่ แบบนี้คือภัยที่มันร้ายแรงมากๆ ภัยที่ธรรมดาธรรมดาสำหรับคนไอทีคือไวรัสเข้าเครื่อง บางคนบอกว่าอาจารย์ครับมันไม่ใช่ธรรมดาสำหรับผม ก็จริงครับ มันก็เป็นความน่ากลัวนะครับ แต่ความลับหรือข้อมูลดีๆ เด็ดๆของคุณ คุณจะเอาไว้ที่เครื่องสินะครับ เอาไว้บนคลาวด์หนุน สมัครหลายๆอันนะครับ สมัครหลายๆอันไม่ว่าจะเป็น Dropbox Google กขคงที่มันให้พื้นที่เราสัก 10 กิก 20 กิก 1 เทนะครับทำรายงานก็โยนขึ้นไป ทำรายงานก็โยนขึ้นไปนะครับ ถ้าคุณไม่โยนขึ้นคลาวด์คุณก็โยนให้เพื่อน อย่างน้อยมันก็ยังเก็บอยู่ในอะไรครับ เก็บอยู่ในแชทนะครับ อย่าโยนเคลื่อนเข้าไลน์แล้วกันครับไลน์มันมีวัน expire โอเคเนาะนะครับ เราต้องฉลาดรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ภัยไม่ใช่เรื่องดี แต่ภัยก็เป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะครับ อันต่อมาก็คือไอ้นี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นภัยนะ ไม่ว่าจะเป็นภัยไซเบอร์ หรือการเปลี่ยนแปลงกำลังคน ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เราถือความเสี่ยงนี้เป็นประโยชน์ เราจะได้ประโยชน์มากนะครับ ถือความเสี่ยงเป็นประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น ถามว่ากำลังคนเป็นแบบไหน เกิดน้อย ตายน้อยนะครับ เกิดน้อยตายน้อย โครงสร้างกำลังคนเปลี่ยนแน่นะครับ โครงสร้างกำลังคนเปลี่ยนแน่ ถามว่าทำไมโครงสร้างกำลังคนเปลี่ยนนะครับไอ้เกิดที่ผมกำลังพูดว่าเกิดน้อยตายน้อยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะสังคมผู้สูงอายุมันจะเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อสังคมผู้สูงอายุเกิดกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งต่อไปที่เราควรที่จะทำก็คือลักษณะของการอะไรครับ ลักษณะของภาคบริการนะครับ ที่มันจะเข้าถึงผู้สูงอายุ หรือพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใช้คนน้อยลงฉลาดมากขึ้น ใช้ความรู้หรือในทักษะสูงมากขึ้น แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นกำลังคนเปลี่ยนนะครับ โครงสร้างของคนเปลี่ยนไป คุณก็ไม่ต้องกังวลใจว่ามันจะอะไรครับ มันจะทำให้เราสูญเสียอย่างเดียว แต่เราใช้ความสูญเสียนี้เพื่อพัฒนาในทิศทางอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้นในการก้าวเข้าสู่ยุค